สวัสดีครับผมอีสานโอโมครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้เอามาใส่เบ็ดกันอยู่แถวบ้านครับมื้อนี้ก็มากับทีมงานอีสานออดอีกคือเก่าครับ เอาครับผม
สวัสดีครับ
ครับ เต่าแก้ว ครับบ่าวอีสานครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย
ครับหนุ่มยาเรา
ครับผม สวัสดีครับผม
โอ้มันอันนี้ครับ
บ่เห็นบ่
บ่ครับโอ้ยแย่
สวัสดีครับผม
ครับ ลุงแบงค์เฮาครับ
ครับครับ
เฮาก็มาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้เฮาสิหมานหรือบ่หมาน
มาใกล้มาใกล้เนี่ย
มื้อนี้ ใช้ระยะทาง
หากินข้ามเขตอีกแล้ว
ที่ข้ามเขตเลยพี่น้อง
โอ้
บรรยากาศน้ำไหลว่าไงครับ
20 กว่ากิโลครับ เดี๋ยวเฮามาครับเราจะออกไปใส่กันค่ำแล้วครับ นี่ครับ อาหารมื้อนี้ครับ เป็นตะผัด
ใส่กับพวกนี้นะ
ครับ โอ้ เงี้ยวเกือบเข้าตาครับ ขั้นแรกครับ เบ็ดสิคันยาวแน่ครับ นี่ครับ เส้นทางที่เฮาสิใส่ไป เขาร่มครับ เขาร่ม เฮาก็สิย่างเลี่ยงๆนะ บ่อยากเหยียบเขานะครับ โอ้ มื่นครับ มื่น เอาสิใส่คันที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยมาลุ้นกันตอนยามนะครับ นี่ครับ เส้นทางเราสิใส่ไป มันค่ำแล้วครับ ผมเราก็ใส่มาได้เกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ค่ำแน่ล่ะ เดี๋ยวก็สิใส่ไปทางนี้ครับ นี่ครับ เส้นทางที่สิใส่ไปครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ไอ้ส่วนบ่าวอีสานมันก็ใส่ไปทางเส้นทางพู้นครับ ไอ้อีกฝั่งหนึ่งของฝั่งคลอง ลุงแบงก์ก็ไปทางพู้น เฒ่าแก่ก็ไปทางพู้นนะครับ มาลุ้นกันครับ เดี๋ยวสิเร่งใส่แล้วก็สิมายามกลับว่าสิหมานได้กับข้าวแลงบ่นะครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ใส่เบ็ดแล้วแล้วครับ เหลือแต่ไปยามเพื่อสิไปกับข้าวแลง เดี๋ยวรอทีมงานของอีสานออดหลอดมาครับ มันใส่แล้วเหรอคือ ตอนนี้เราก็ดังไฟสิเฮ็ดกับข้าว แต่ว่าสิหุงข้าวก่อนนะครับ กับข้าวบ่ทันได้อยู่ นี่ครับ มันก็ดังไฟแล้ว ดังถ่าทีมงานอีสานออดหลอดครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า กับข้าวแลงเฮาสิได้อิหยังแหน่ สิได้เอี่ยนได้ปลาบ่ เอานะครับ รอลุ้นกันครับ เดี๋ยวครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิออกไปยามถ่าพวกเพิ่นก่อนนะครับ พอได้กับข้าวแลง ว่าสิหมานบ่หมานนะครับ มาลุ้นกันครับ คันแรกไม่มีอะไรครับ ข้าวก็ล่มครับ ข้าวล่ม ข้าวล่ม ฝนตก บ่ถืกครับ เอาครับ ปลาค่อน้อยตอดครับ เดี๋ยวสิลุ้นเป็นช่วงๆ ไปนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ย ครับ ปลาเขามุ่นเลยครับ เป็นอีหยังเนาะ สิอยู่บ่อยู่ครับ เดี๋ยวลุ้นครับ บ่อยู่ครับพี่น้อง น่าจะเป็นเอี่ยนครับ เดี๋ยวมาลุ้นคันต่อไป เอาครับ โอ้ย ปลาค่อน้อยครับ บ่อยู่ครับ บ่อยู่ เอาครับ คันนี้ดึงจะโกงเลยครับ บ่อยู่คือเก่าครับ เอาครับ มาแล้วครับ เอา มาแล้ว มาแล้ว ครับ กำลังงามๆ เลยครับ โอ้ พี่น้องครับ เอาแล้วครับ เดี๋ยวตั้งกล้องกันครับ มาแล้วครับ มาแล้ว เอาพี่น้อง กำลังงามแล้วครับ เอาได้กับข้าวแลงแล้วครับมาเนี่ย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันคันต่อไปครับ ไม่โดนครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ ปลาค่อน้อย เอายังครับ พอได้กินแลง เอาครับ อีกแล้วครับ มีแต่ไซส์นี่ครับ ลุ้นต่อไป พี่น้อง อีกแล้วครับ นี่ครับ หมานเลยครับ โอ้ครับ ปลาดุกครับ ปลาดุก อยู่ครับ อยู่ นี่ครับ งามนะครับ อยู่บ่ สงสัยบ่อยู่ครับ เป็นยังไงนะครับ
บ่ผ่านครับ โอ้ ได้หลายคนเดียวแท้
เต็มกระสัง โอ้ ปลาดุกใหญ่ตัวนี้
ได้กับข้าวแลงอยู่ครับ
โอ้โห ปลาดุกใหญ่ตัวนี้ ปลาค่อใหญ่ตัวนี้ โอ้ อาญาเลย
ปิดบ่เป็นเลย
จ๊ะเอ๋
มาแล้ว มาแล้ว
นี่ครับ
โอ้ จังกึ้ง
กับข้าวแลงครับมื้อนี้
โอเค โอเค
แต่ว่าไปสารุ่นไหลครับผม เดี๋ยวเฮาก็สิไปยามอีกรอบหนึ่ง แล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกินครับ กินข้าวแล้วเฮาสิพักน้อย เฮาก็สิไปยามต่อนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับ คันแรกไม่โดน เอาครับ พี่น้อง อ้าว แต้มหนึ่งแล้วครับ รอบนี้ หนึ่งแต้ม นี่ครับ กำลังงามๆ เอาครับ ได้ยินเสียงละ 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 เอาครับ พี่น้อง กำลังสวยเลย หมานแล้วครับ หมานแล้ว เฮาต้องจิ้มออกครับ คันบ่จิ้มออกเดี๋ยวมันสิตาย ดึงบ่ได้ เฮาก็สิได้ถ่ายเหยื่อไว้เนาะ ขี้กะโหลใหญ่ครับ ต้องใส่กรรไกรตัดเอา ดึงบ่ขาด ลุ้นกันต่อครับผม ครับ โอ้ย เบ็ดโกงเลยครับ อยู่บ่ครับ เบ็ดขาดครับพี่น้อง โอ้ย เอียนครับ เห็นโตแล้วครับ เห็นโตแล้วครับ โอ้ย บ่ได้ครับ โอ้ย บ่ได้เอาแหลมมานำครับ โอ้ เสียดายแฮงครับ เอียนตัวมันใหญ่แล้วครับ เอาละครับ อ้าว ทางนี้เป็นปลาครับ อยู่ครับอยู่ แต่ว่าเอียนบ่อยู่ครับ เบ็ดขาด เสียดายครับพี่น้อง กล้องก็สิล่มครับ พื้นบ่เสมอ เอาบ่ได้ครับ โอ้ เสียดายแฮงครับ โอ้ย เสียดาย เสียดาย อ่ะครับ มาลุ้น บ่เป็นหยังครับ เฮาลุ้นอีกคันใหม่ก็ได้ <coughs> เอาครับพี่น้อง โอ้ ติดครับ ทางปู้นเฮาได้ยินเสียงบ่อนอยู่ครับ บ่อนในเบ็ดหรือว่าสิบ่อนอยู่ไสครับ เอาครับ เสียงแล้วครับ เบ็ดบ่ เบ็ดบ่ พี่น้องครับ โอ้ยครับ เอาครับพี่น้อง โอ้ เอาครับ เอาครับ โอ้ สวยงามครับ พี่น้องครับ สวย ใส่สวยครับ เอาละครับ หมานแล้วครับพี่น้อง หมานแล้วครับ หมานแล้ว เฮาก็ใส่ไว้คืนแล้วครับ เดี๋ยวไปย่ามไปหั่น อีกจักสองสามหลังครับ เฮาก็สิกลับไปใส่แล้วก็สิไปเริ่มต้นใหม่ เอาครับ มาเลยครับ อ้าว ใส่กำลังสวยเลยครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับ อีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ กำลังงามเลยครับ ใส่กำลังสวย น้อง นั่นเห็นแล้วครับ ตัวหนึ่งเอียนครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ เดี๋ยวย่านบ่ได้มา ตัดเชือกครับ ลุงแบงค์ให้หยังครับ
นั่งเล่นครับ
คือเป็นตาม่วนเด้อครับ
ก็ปลาปล่อยให้ท่าน ปล่อยลง โยนลง
มันบ่อยากไปแล้ว
เออ คั่วปลาให้กับเขาครับผม
แซ่บๆ แม่นเด้อครับ
ครับ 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 เดี๋ยวคั่วให้ซื้อเลยครับ
ผู้ใดปรุงครับ
เดี๋ยวจะสิปรุงครับ
อันนี้เอียนครับ ก็สิได้คั่วครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ 6 ทุ่มกว่าละ เฮาไปยามเบ็ดรอบสุดท้าย เฮากลับมานอน หลังจากกินข้าวอิ่มละ มาลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่หมาน บรรยากาศตอนนี้ก็ลมหนาวครับ ลมวอนๆ เฮาก็สิไปยามเบ็ดกันครับ มาลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่หมานนะครับ ลุ้นครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวกำลังงามๆ เลย อ้าว มาแล้วครับ คันแรก กล้องก็ ครับ เอาละครับ เห็นแล้วครับ น้ำขุ่นๆ อ้าว ครับ ตัวสวยๆ ครับ ครับผม นี่ก็ตี 5 กว่าแล้วครับ เฮาสิออกไปยามเบ็ด กู้เบ็ด เพื่อสิได้กลับ มาลุ้นกันครับว่าสิหมานหรือบ่หมาน คือสิหมานอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้อง หนึ่งแต้ม ของเช้านี้ครับ ไงเลยครับ เดี๋ยวสิปลดก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวมันสิหลุด ตั้งกล้องนะครับ มองนี่ก็ เมื่อคืนก็ได้ปลาค่อไง โอ้ครับ มันหลุดแล้วครับ พี่น้อง เกือบบ่ได้มันครับ เกือบไหมครับบ่ได้ นี่เห็นมาท่านครับ นี่ครับหมองหนึ่งมันขึ้นมัน เอาเยอะ หาอะไรกันหาบ่พอครับ เราต้องเผายามครับ หาตัวอื่นมันถือมันสิรุดอีก เดี๋ยวคอยติดตามครับผมพี่น้อง นี่ก็ตี 5 ครึ่งแล้วครับ บรรยากาศเศร้าๆครับ ท้องฟ้าสีฟ้าครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ ฟ้าครับครึ้มๆนะครับนี่ <coughs> ย่ามเบ็ดไปนำชมบรรยากาศไปนำ นี่ครับ ครับ ย่ามไปแล้วครับ กะหมานแน่อยู่ครับ ไปครับ ไปจะได้แน่ครับคุณ
เรื่องไหนครับ
โอ้ยครับ เดี๋ยว ลืมกระสังครับ โอ้ บ่ ผมได้สองกระสังหมดตัวครับ